สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็คือวันที่ 31 เนาะ พฤษภาคม 2568 เนาะ วันสุดท้ายของเดือนนี้กันแล้วค่ะ FC เมื่อวานนี้เป็นจังใดกันแน่ มีผู้หมานบ่ค่ะ ลาวฮานอยนะคะ ส่วนแม่เพ็ญบ่หมานเด้อจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ แล้วก็จะมีฮานอยมารวมด้วยเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นโทรหา เดี๋ยวแม่เพ็ญจะโทรหาพ่อว่า <coughs> พ่อจะให้บนหรือล่างก่อนเนาะ สำหรับแม่เพ็ญเมื่อวานนี้บ่หมานคือเก่าค่ะ FC สู้ๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าแม่เพ็ญตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ <laughs> สิเซาเล่นแล้วล่ะ สิเซาซื้อแล้วล่ะ เมื่อย โอ้ ไก่มาเคลียร์ หมามาเคลียร์ จั่งใดจั่งใด ผู้ใดที่หมานก็ดีใจนำ ผู้ใดบ่หมานก็สู้ต่อเด้อจ้ะ <coughs> อยู่หน้าบ้านอากาศครึ้มๆ ฝนหากะตกเซานะคะ บรรยากาศดีดี นอนบ่อยากตื่นเด้อนี่ ไปๆ ค่ะ FC เฮาไปโทรหากับพ่อหมอดูเลขเด็ดกันดีกว่าเนาะ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยจากพ่อตัวใดแน่นะคะ แล้วก็จะมีฮานอยด้วยเนาะ ตามนี้ค่ะ มาค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ ว่าวันนี้พ่อจะปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยมาให้เรากี่คู่เนาะค่ะ แล้วก็จะมีแนวทางฮานอยมาปล่อยให้เราอีกเนาะ ว่าจะมีตัวใดแน่นะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญเขียนหัวข้อก่อนเนาะ เดี๋ยวเวลาเพิ่นมาแล้วกะ <coughs> เวลาเพิ่นมาปุ๊บ แม่เพ็ญเขียนบ่ทันเพิ่นเด้เนาะ ต้องเตรียมไว้นะคะ FC หมอดูเลขเด็ด สามฮานอย ฮานอยก่อนเนาะ เน้นบนล่างเนาะ เขียนว่าพ่อเสร็จแล้วจะโทรหาพ่อกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโทรหาพ่อก่อนเนาะ จะรับบ่น้อ เพิ่นโทรหาแม่เพ็ญแต่เมื่อวานนี่ล่ะค่ะ FC แต่ว่าแม่เพ็ญไปสว่างหาหมอเนาะ ก็เลยมาค่ำ ก็เลยบ่ได้โทรหาเพิ่นเนาะ บ่รู้ว่า
แม่เพ็ญเหรอ
ค่ะ พ่อสวัสดีจ้า
หวยฮานอย 4 กับ 5
ค่ะ เมื่อวานนี้ขอโทษนะคะพ่อ พอดีกลับค่ำก็เลยไม่ได้โทร
ไม่เป็นไร แต่วันนี้จะให้รัฐบาลตอนบ่าย 2 โมงเย็นนะ
อ๋อ รัฐบาลไทยตอนบ่าย
เพราะว่าต้องคัดหลักร้อย
อ๋อ ให้สองตัวก่อนไม่ได้เหรอคะพ่อ
ขอให้ข้างบนนะเอาไปเลย ให้วิ่ง 4 ตัวเดียว รัฐบาลนะ
รัฐบาลไทยข้างบน
04 เม็ดเดียว
บนอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ล่างก็ 5 ตัวเดียว
04 เม็ดเดียว ข้างล่าง
ข้างล่าง 5 50 5 50 56 57
50 56 57
ฮานอย 4 กับ 5
ฮานอย 4 กับ 5
มี 4 4 40 41 42
40 41 42
มา 5 ก็ 50 51 52 เมื่อวานลาวมันเข้าหลักหน่วยแต่ไม่เข้าตัวตรงอะนะ
จ้า จ้า ใช่ค่ะพ่อ
เดี๋ยววันรัฐบาลเนี่ยเตรียมตัวแล้วกัน โอเค เดี๋ยวบ่ายๆโทรไปใหม่
จ้าพ่อ
ให้หวยรัฐบาลชุดเดียวนะ
ค่ะ ชุดเดียวสามตัวบนใช่ไหมคะ
สามตัวบนเลย แล้วก็แม่เพ็ญลงเบอร์โทรศัพท์ให้อาจารย์ด้วยนะ
จ้า ได้จ้า เบอร์โทร <coughs> นี่เนาะค่ะ FC พอเพิ่น <coughs> มาเร็วไปเร็วนะคะ นี่แหละแม่เพ็ญจึงได้เตรียมไว้เนาะ ถ้าบ่เตรียมไว้บ่ทันเพิ่นนะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเขียนเบอร์โทรพ่อไว้ให้กับ FC ทางช่องเนาะ เบอร์โทร 084 637 5116 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางฮานอยเนาะ ฮานอยของวันที่ 31 วันนี้นะคะ เขียนวันที่ก่อนนะ วันนี้วันสิ้นเดือนแล้วเนาะ อ่ะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญกะบ่หมานดอกค่ะ ทั้งลาวทั้งฮานอยตายหมดเลย ตุยหมดเลยแม่เพ็ญ ว่าสิเซาซื้อแล้วละ เซาเล่นแล้วล่ะเนาะ เล่นไปซื้อตัวใดก็ซุยหน้าซุยหลังอยู่ค่ะ FC บ่ถืกเลยช่วงนี้ หมดตูด <coughs> เมื่อยเลยเนาะ เมื่อวานนี้ก็นำคักๆ มากกะบ่ถืก โอ้ย เสียแฮง เมื่อวานนี้แนวทางของพ่อเนาะ หมอดูเลขเด็ดสำหรับแนวทางฮานอยของพ่อวิ่งรูดมาอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนลาวของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็มาตัวเด่นเนาะ 4 ให้มา 4 ตัวเดียว ก็เลขออก 84 นะคะ เลขออกเนาะ 74 แล้วมา 84 แม่เพ็ญซื้อ 94 เมื่อวานนี้ 14 24 94 เลขออก 52 กับ 84 เนาะ นี่แหละอันที่ว่าดวงเฮายังบ่มีเนาะ ช่วงนี้ก็เลยเป็นแบบนี้ ซื้อตัวใดก็ซุยหน้าซุยหลังอยู่บ่เซาเนาะ ค่ะ FC เมื่อย อ่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ สำหรับแนวทางฮานอย <coughs> ของพ่อหมอดูเลขเด็ด มาเอารัฐบาลไทยก่อนนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ 04 เม็ดเดียวข้างบน สองตัวนะคะ เดี๋ยวรอสามตัวบนนะคะ รอสามตัวบน ลืมเขียนวันที่ให้กับ FC เนาะ วันนี้วันที่ อันนี้ของวันที่ 1 เดือน 6 68 เนาะ ลืมถามพ่อว่า <coughs> ล่างเพิ่นจะเน้นให้ตัวใดเนาะ ล่างจะเน้นให้ตัวไหนก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเน้นตอนบ่ายก็ได้เนาะ พร้อมเลขชุดสามตัวเม็ดเดียวนะคะ นะคะ FC แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ขึ้นมาบ่คือหมู่เนาะบาดนี้ บนวิ่ง 4 เม็ดเดียวให้ 04 ข้างล่างวิ่ง 5 เม็ดเดียวให้ 50 56 57 50 บ่ได้ซื้อไว้จักตัวเด้อนะคะ เลขอยู่ในใจอยู่แต่บ่ซื้อเนาะ อ่ะ บ่ซื้อแล้วล่ะ เพราะว่าหมดหลายแล้วเด้อค่ะ FC แม่เพ็ญก็ซื้อไว้หลายแล้ว ถืกก็ถืก บ่ถืกแล้วก็แล้ว บ่ถืกงวดนี้ก็เซาแล้วนะ บ่ซื้อเลยล่ะเลข <coughs> เสียหลายก็ได้นะคะ FC อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องค่ะ